ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนมาแล้วมาแล้วบ่าวสนมาแล้วครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ หมู่บ้านนาเยียครับผมตำบลนาเยียครับผมอยู่อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมตอนนี้เรา มาแสดงอยู่ที่วัดนาเยียนะครับ ผมเนี่ยสถานที่โอเคอยู่ครับลานปูนนะครับ ผมเนี่ย วัดป่านาเยียนะครับ ผมเนี่ยนี่ครับผมเพิ่ง เมื่อคืนนี้เขาบวชชีพราหมณ์นะครับ ผมเนี่ย ก็เพิ่งเสร็จนะครับ พี่น้องดูครับพื้นที่ ไม่กว้างเท่าไหร่แต่เป็นลานปูนทั้งหมดเลยนะครับ ผมพี่น้องเนี่ย นี่ครับ สุดยอดนะครับผม <coughs> วันนี้บัตร60 บาทนะครับ ผม บัตร60 บาทเท่านั้นนะครับ ผม นี่ฮะ เป็นงานอะไรครับ ผมนี่ฮะ เสี่ยงอะไร การกุศล นี่ครับ ผมอยู่อำเภอนาเยียนะครับ ผมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ผมเนี่ยพี่น้อง โอ้ยเนาะพื้นที่กว้างขวางอยู่นะนี่ พ่อค้าแม่ค้าให้อยู่ริมให้หมดเด้อพี่น้อง นี่ฮะ โอ้คุณพ่ออยู่นี่ครับผม สาดนี่มิกตัวเบลอเลยไหม สาธุ อย่าเพิ่งเปิดเพลงนะพ่อเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อค่อยสัก8 นาทีแล้วค่อยเปิดเพลงนะพ่อเด้อ <laughs> เดี๋ยวมันก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อโอ้เป็นงานอะไรพ่อ
เจ้าก็บ้านนี่ละเครื่องเสียงก็บ้าน
อ๋อ
ซอยหลวงพ่อไว้
อ๋อเป็นงานอะไรเนี่ย งาน
ประจำปี
งานประจำปีมีทุกปี
มีทุกปี
อ๋อ โอ้เครื่องไฟไหม สุดยอดครับแป๊บนึงนะพ่อเด้อ นี่ครับผมอันนี้ศาลาเพิ่งสร้างใหม่ใช่ไหมฮะ อ๋อ นี่ ดูเด้อ เราอยู่หลังอำเภอเลยนะครับ ผมอยู่หลังอำเภอนาเยียนะครับ ผม อำเภอนี้มีมานานหรือยังครับ
นานแล้วครับ
นานแล้วใช่ไหมฮะ แยกออกมาจาก
อำเภอเดชอุดม
แยกมาจากเดชโอ้ ความรู้ใหม่ดินี่นาเยียแยกมาจากอำเภอเดชอุดมนะครับ พี่น้อง มีกี่หมู่บ้านครับกี่ตำบลอะ
สามตำบล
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 เหมือนที่บ้านผมนะ บ้านผมก็แยกออกมาจากอีกอำเภอหนึ่งสามตำบลเหมือนกัน
ใช่
สามตำบลตำบลใหญ่ๆกันเลยนะ
ครับสามนา
<laughs> มีนาเลยมะ
นาเยีย นาเรืองนาดี
โอ้ก็เลยเป็นนาเยีย
นครสามนา
โอ้ หมู่บ้านสามนานะครับตำบลสามนาพูดง่ายๆนะ
สามนา
<laughs> ความรู้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผม นี่ฮะผมจะพาชมวัดและชมในหมู่บ้านหน้าหมู่บ้านนะครับผมตลาดนาเยียก็อยู่ด้านหน้าทางติดกับปั๊มปตทนะครับผมก่อนถึงปั๊มปตทจะมีทางเลี้ยวขวามือเข้ามาทางด้านอำเภอนะครับผมจะมีทั้งรีสอร์ทพักและโฮมสเตย์พักราคาไม่แพงครับ400 ถึง 500 บาทนะครับผมน้องฮักแพงก็ไปส่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พานางไปพักแล้วลูกสาวเนาะเผื่อพ่อแม่ FC แฟนคลับจะถามหาน้องฮักแพงนะพี่น้องก็คือน้องได้ไปนอนแล้วครับผม นี่เด้อพี่น้องเป็นไงครับ สวยงามบ่ครับนี่ฮะ บ่าวสนลำเพลินมาแล้วเนอะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดติดตามในเด้อพี่น้อง แล้วก็ดูคลิปได้เยอะอย่าข้ามโฆษณาเด้อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวสนลำเพลิน Official ในเด้อพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเห็นปะ นี่วัดครับทางเข้าวัดครับ สร้างตั้งแต่พุทธศาสตร์ 2526 ครับพี่น้อง เนี่ย ครับ นี่ครับ ทางเข้าวัด แสดงว่าร้านค้าต้องตั้งอยู่แถวนี้ บัตรราคาหนึ่งบัตรละ60 บาท ตลอดงาน พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มมาแล้ว ขายอะไรกันเอ่ย อ๋อ เนี่ย
ผู้ขันเนาะ มันจะผู้ขันมาค่ะ
ผู้คัน
แสดงว่าขี่รถเร็วกว่า
อะ
ขี่รถเร็วกว่า
ออกมาก่อนผมนี่นี่
เจ้าไม้คู่คันดิ
เนี่ยผมขายอยู่ข้างในอ่ะนี่ห้างแรกอ่ะ
เออ
ฝั่งขวามือ
พอมาจากโมงเจ้า
ผมว่าตี 5ว่า
โอ้ยผมออกมาก่อนตี 2
ออกมาก่อนผมไม่หมอโอ้ย้ตี
โอ กระแมนอยู่
2
ผมมาเรื่อย
คนมาแต่เช้าพุ่น
เสียงว่ารถเพิ่นบ่ได้อยู่ข้างในรถอยู่ข้างนอกกันหมอ
ๆอยู่โรงเรียน
โอ้ยผมก็ว่าอยู่
คนเยอะไหมคะ
ว่าผมบ่เห็นรถคันนี้คนหลาย
นี่ถาม
บ่ต้องห่วงดอกเนาะมันหลายอยู่แล้วแหม
4,000 ได้อยู่
ถ้าคนไปขายจะรู้ดี
4,000 คน
บ่สาวน้อยนี่บ่
ขายเขาขายบัตรเท่าไหร่ได้เท่าไหร่อ่ะทางถามเจ้าภาพใหญ่นู่น
ไม่รู้แต่ผมดูมันน่าจะได้4,000
4,000 อัพ
ก็ไม่ 4,000 ต้นๆไม่เกิน 4,500
โอ้ย 4,500ก็โอ้ยหรูแล้วบัตร120
อืม
พวก
แต่ว่าบ้านนั้นบ่
ได้เกือบฮะ
ถามพวกสายไหมเพิ่น
ค่อ ยซื้อปานใด
โอ้ยเสียดายเด้บ่น่าน่า
ขายของพอดีดิ
จะไปหาอัน พวกสายไหม
อันนี้เป็นคนที่นี่เหรอ
เพิ่นมาขาย
ฮะเจ้าเป็นคนที่นี่ดิ
ไม่ค่ะ
มาจากไหน
มาจากนู่นเดชอุดม
อ๋อมาขายของเหมือนกันอ๋อขายอะไรเนี่ย
ขายหลายอย่างอยู่ค่ะ
อ๋อ สายวัฒนธรรมนะครับ นี่ชุมชนบ้านป่านาเยีย ตำบลนาเยียอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้องคืนนี้พบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำเพลินเงินล้านล้านล้าน พบ นำทีมงานโดยบอสโจโยมนินนามวงศา น้องอุ๋งอิงนาเพชรบ้านแพงน้อง ฮักแพงเพชรบ้านแพงครับผมนำทีมงานโดยบอสโจนะครับผมคืนนี้นะครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้คือทางเข้ารถเล็กเด้อรถใหญ่เข้าไปได้เด้อพี่น้อง นี่ครับ เออชาวบ้านก็ติดวัดไหม เออพี่น้อง คุณแพรวเนี่ยทางเข้าวัดพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่อง ถนนเส้นนี้ต่อไปก็ปิดดิเนี่ย โถ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ หน้าวัดข้างวัดครับ แล้วพรุ่งนี้ไปอีกไหมเลยเนี่ย
พรุ่งนี้ไปไหนครับ
ห้วยทับทัน
ไม่ครับผม
อ๋อ อุบลอีก2-3 วันนี่ สิ้นเดือนเนี่ย เออนี่ฮะมีต้นโพใหญ่เลย ต้นโพต้นไทรด้วยพี่น้อง บรรยากาศเป็นอย่างไร นี่ฮะ ครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยนะครับผม นี่ฮะคลิปนี้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวีดา